ต่อเนื่องนะครับพอดีสายเข้านะครับลูกค้าโทรเข้ามา นะครับต่อเนื่องที่แหลมพรหมเทพนะครับ แต่เนื่องจากเดิมนี้ ผมมาคนเดียวนะครับ ก็ตามภาษา เราจะ ตลอดท่องเที่ยวไปเรื่อยนะครับ ทุกวันนี้สิ่งก่อสร้างแล้วก็การเดินทางอาจจะลำบากนิดนึงเมื่อก่อนเราสามารถมาถึงจุดนี้แล้วเราก็เดินลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่เดินได้นะครับตอนนี้จะพา เดินไปนะครับ ผมจะพาเดินลงไปนะครับ นี่คือแหลมพรหมเทพนะครับ ก็เป็น unseen ของจังหวัดภูเก็ตอีกที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ unseen ระดับ ประเทศเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดพระอาทิตย์ตก จุดสุดท้ายของ ประเทศไทยนะครับผม เลยจากโน่นก็เป็นหาดกะรนหาด อะไรต่ออะไรจนถึงป่าตองหาดอะไรหลายอย่างครับ ก็จะเป็นเอ่อ ไม่แน่ใจว่าสภาพทุกวันเป็นยังไง เมื่อครั้งอดีตก็จะเป็นพวกป่า เอ่อ ป่ายางนะครับ ทางลงก็อย่างนี้แหละครับธรรมชาตินะครับ เหมือนเราเดินป่า ใครมาที่ภูเก็ตก็ อย่าลืมมานะครับถ้าใครสะดวกหลายวันก็ เป็นไปได้ก็มาตอนเย็นตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ถ้าอากาศสดชื่นปลอดโปร่งไม่มีฝนก็ เข้าทางเลยนะครับจะได้วิวสวยๆครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวก ไปต่อเนื่องก็ อยากแวะตรงนั้นตรงนี้ต่อก็ได้นะครับผมเองผมก็ จะเลาะกลับไปทางพังงาครับ พังงาก็มีจุดท่องเที่ยวนะครับมีสวนสาธารณะแล้วก็มีถ้ำนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อถ้ำอะไร เป็นโพรงอยู่ตรงกลาง อยู่ติดกับสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็จะมี จุดนั้นจุดนี้นะครับ ครั้งก่อนผมก็จะมี ความทรงจำหลายๆอย่าง แถวนี้แล้วก็พังงา แล้วก็เลยไปถึงเขาลงเขาหลัก ยันไปถึง สุราษฎร์ธานีนะ เหนื่อยนิดนึงนะครับผม แต่เมื่อหาความทรงจำเจอก็จะหายเหนื่อยครับ แต่ลมเย็นนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เสียงลมเย็นมากเองเห็นเห็นหญ้าลู่ลมไหมครับ เนี่ย หญ้าลู่ลมมากเลย หญ้าจะลู่ลมมากเลยครับ ผมจะพาไปถึง ปลายสุดเลยนะครับ เดี๋ยว เห็นแล้วครับ ใกล้ละ โอ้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  สวยสวย นี่จะเป็นทะเลอันดามันนะครับ สีจะ เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ จะสวยงาม ส่วน ส่วนสุราษฎร์จะเป็น เอ่อ ทะเลอ่าวไทยครับ สักครู่นะครับ